จากบอกกระเป๋าอัน ตาก็มองไม่เห็นแล้วตาแสงไม่ไหวแล้ว
หมอตั้งเป็น ช่องแล้วไงเป็นเก้าช่องแล้วไง ใช่ ต้องนั่ง ต้องนั่งทีก็ต้องนั่งทีก็ต้องนั่งนั่งเอาเลนทีก็พลิกเลน แล้วแต่เราเลยครับผมจะได้ดูได้เป็นข้างนอก ใช่แล้วถ้าเกิดได้ได้ได้แสงธรรมชาติไม่ได้แสงแบบแจ้งนี้นะได้แสงแบบเช้านะ
เดินมาเลยครับบัตรประชาชนเตรียมไว้ให้พร้อม ใครไม่มีบัตรประชาชน ให้ญาติที่พกมาด้วยกันที่มีบัตรแสดงสิทธิ์ให้กันได้ในการเข้างาน ใครมีอาหารเครื่องดื่ม เดินไปวางไว้ได้นะครับ เต็นท์สีน้ำเงินมีโต๊ะให้วางของ ใครต้องการวีลแชร์ยกมือได้นะครับมีวีลแชร์บริการให้ใช้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ยกมือได้เลยครับ เอาของไปวางไว้ตรงกลางด้านหน้านะครับเต็นท์สีน้ำเงิน บัตรประชาชนเตรียมให้พร้อมนะครับ
ที่ต้องใส่ผ้าก่อน ที่มีใบขับขี่หรือว่าอะไรกันมาแลกผมใบขับขี่ก็ได้ครับ บัตร
บัตรประชาชนเตรียมขึ้นมาให้พร้อมก่อนเข้างาน อาหารเครื่องดื่ม เดินไปวางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว อยากจะนั่งกินก็นั่งกินได้ไม่ต้องรีบนะครับ เอาเข้าไปในงานไม่ได้ทุกชนิด ดอกไม้ธูปเทียน ใครมีมา ต้องการจะถวายพระเขี้ยวแก้วนะครับ โต๊ะด้านหน้าซ้ายมือเรามีโต๊ะให้วางถวาย ถวายได้ตรงนี้จุดเดียวและจุดหนึ่งอยู่ด้านหน้าก่อนจะเข้ามานะครับ
เดี๋ยวพอพี่เสร็จปุ๊บพี่มาติดต่อ staff ที่ยืนอยู่ตรงนู้นนะครับประตูตรงนู้นเนี่ยครับจะมีน้อง
เดี๋ยวจะมีทีมงานเรานำเก็บไปถวายให้อีกที
staff อยู่แล้วก็
เอาเรื่องเอาผ่าได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอามาแลกกันผิด
ใครรีบหาบัตรให้เจอนั่งก่อนนะครับไม่ยืนขวางทางคนอื่นนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับ
ครับได้เลยครับ
เดี๋ยวถึงยี่สิบนาฬิกา
สวัสดีค่ะ เตรียมบัตรให้พร้อมนะคะ เข้าช่องตรวจได้เลยนะคะ
เดินมาเลยครับเดินมาเลย บัตรประชาชนเตรียมให้พร้อมก่อนเข้างาน
ไอ
อย่างนี้นะครับ
ครับเดี๋ยวขอกระเป๋าเลยครับอ๋ออันนี้อันนี้อะไรครับมีอะไรบ้าง
กล้องกล้องมีแต่กล้องมีแต่กล้องอย่างเดียว
อ๋อเหรอครับ
ไม่มีปัญหา
อันนี้เก็บได้ไหมคะ เก็บให้นิดนึงได้ไหม
เพราะเดี๋ยวต้องเอาเข้าเครื่องไปแต่พี่พี่ถือกล้องก็ได้ได้ไหม
อ่า
เดี๋ยวพี่ขอเข้าไปก่อนตรงนี้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวต้องไปตัดเพราะว่าพี่ถ่ายนี่ไว้
เอากล้อง อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ผมสแกนนะ
ได้พี่เดี๋ยวผมขอเปิดดูเลยก็ได้
อ่าได้ได้ได้ แต่อันนี้พี่ล็อกไว้แล้วอ่ะแต่มันไม่มีอะไรหรอก
ใครที่มีดอกไม้ถวายนะครับอย่าเดินหลังรั้วมานะครับผมเดินมาถวายด้านหน้านะครับผม อย่าเดินเข้าตรงโต๊ะด้านหน้า มีโต๊ะด้านหน้าซ้ายมือนะครับ
อันนี้เขาว่ามาเข้านะพี่
มีพานดอกไม้ถวาย
อ่าได้ได้ อันนี้เดี๋ยวพี่มาเอาคืนได้ไหมหรือไม่ได้
มัน เอาคืนไม่ได้อะพี่ เพราะว่าตรงนี้เขาไอ้นี่ไม่งั้น ต้องออกไปฝากข้างหน้าตรงนั้นนะ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มานี่
น้ำนะครับใครมี
มาเคลียร์
ขออนุญาตนะครับ
ตั้งบนเขาเอาไปก่อนนะครับไปดื่มให้เสร็จก็ได้นะครับ ในงานเราอนุญาตให้นำน้ำเข้าไปนะครับผม
แต่อันเนี้ยพี่ต้องตัด
เดินไปรอด้านหน้าในงานเรามีน้ำดื่มบริการให้ฟรีอยู่นะครับผม
ดูไหม เดี๋ยวดูไปเลยก็ได้ไม่ได้ อ่ะ
กินให้เสร็จก่อนก็ได้นะครับหรือจะทิ้งเลยก็ได้ในงานเรามีน้ำดื่มแจกกินฟรี ไม่ต้องกลัวว่าในงานเราจะไม่มีน้ำให้นะครับ
อ๋อนี่มันเป็นล็อกไอ้นี่เลยใช่ไหมพี่กล้อง
ประชาชนเอาขึ้นมาให้พร้อม
อ่าใช่ใช่ครับ
อาหารเครื่องดื่มนะครับเข้าไปภายในงานไม่ได้ใครมีมา
ได้ขอบคุณครับ
นั่งกินก่อนได้นะครับหรือใครต การวางไว้
อันนี้พี่ก็กลับไม่ได้เลย
เก้าอี้นะครับให้ไปวางที่โต๊ะ
อันนี้มัน
โต๊ะระวัง
ถ้านี่ต้องไปฝากไว้ข้างหน้าครับพี่
มาค่อยไปหยิบเอานะครับ
แต่จริงๆเขาไม่ไม่ไม่ให้เอาเข้าเลย
เหรอ
ใช่
แล้วพี่จะกลับยังไงอ่ะเพราะพี่ต้องล็อกไว้ ฝากไว้ตรงไหนวะ
เนี่ยพี่เจ้าหน้าที่ตรง ตรงต้นไม้ทางด้านนู้น
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปฝากไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้คือเดี๋ยวพี่ออก
เดี๋ยวพี่เอาไว้นี่ก็ได้เดี๋ยว
อันนี้เหรอ
ไม่หมายถึงอันเนี้ย
อ๋อโอเค
แต่พี่เดิน ออกช่องข้างๆครับพี่ ได้เลยครับ
ประชาชนนะครับเตรียมไว้ให้พร้อมเลยนะครับก่อนเข้างาน ใครที่มีน้ำอาหารเครื่องดื่มในกระเป๋า นั่งทานในส่วนหรือใครอยากจะวางไว้วางไว้เก้าอี้ วางของ วางไว้ได้ ตอนออกจากงานค่อยเดินรอบรั้วงานเอานะครับ
ขอบคุณครับพี่
โอเคขอบคุณมากครับผม
ทางออกอยู่ฝั่งประตูนะครับ เดินตามรั้วงานนะครับไม่เดินย้อนสอน
โอเคขอบคุณมาก
ณโอกาสบัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เนื่องในวันพระสิบห้าค่ำเดือนสอง ก็ถือว่า เป็นโอกาส ที่ดีงาม สำหรับ ลูกๆทุกท่าน ที่ได้มีโอกาส มาร่วมกัน ในการบำเพ็ญกุศล โดยการ นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งสำหรับวันนี้ ได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดมหาธาตุ ยุวราชรังสฤษฎิ์ มาเป็นองค์ แสดงพระธรรมเทศนา และ เป็นพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ ใน วันแห่งมหามงคลสำหรับชีวิตของทุกท่านในวันนี้ เกี่ยวกับงานบุญงานกุศลต่างๆ ในคำสอน ของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีจารึก มีบันทึก ไว้ในหนังสือ
เพราะว่า
ที่เราเรียกกันว่าพุทธพระพระไตรปิฎก
ตอนเช้าเหมาะ เหมาะถ่ายฝั่งนี้ ตอนเย็นเหมาะไปถ่ายฝั่งนั้น
ซึ่งมีจำนวน ในบรรดาหนังสือทั้งหลาย ตำราทั้งหลายที่จารึกบันทึกคำสอนต่างๆนั้น ต้องบอกว่าหนังสือพระไตรปิฎกที่จารึกซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นหนังสือที่ มีจำนวนเล่มก็มากที่สุด ในแต่ละเล่มในแต่ละเล่มเนี่ยก็มีจำนวนหน้า มากที่สุด ในแต่ละหน้าในแต่ละหน้าเนี่ยก็จะมีเนื้อหาที่ นอกจากจะมากที่สุดแล้วยังมีสาระ ที่สำคัญที่สุด ที่บอกว่ามีสาระที่สำคัญที่สุด เพราะ เป็นเนื้อหาสาระที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านได้แสดงไว้ ตลอด สี่สิบห้า พระพรรษา ภายหลังจากที่พระองค์ท่านได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไป พระอรหันตเถระจำนวนห้าร้อยรูป โดยมีพระมหากัสสปะเถระเป็นองค์ประธาน ก็ได้มีการ รวบรวม ต้องใช้คำว่ารวบรวม เนื่องจากในยุคนั้นสมัยนั้น ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวหนังสือ ไม่จำเป็นต้องมีหนังสือ แค่ได้ยินเสียง ก็เข้าใจ จำได้ เข้าถึงบรรลุธรรมได้ จากนั้น เราก็ได้มีการนำเผยแพร่หรือเผยแผ่ โดยการเทศน์บ้าง โดยการสอนบ้าง โดยการบรรยายบ้าง ตั้งแต่นั้นมาจนถึงทุกวันนี้ แต่มาถึงวันนี้แล้วเนี่ย เรามีเนื้อหาสาระอยู่ในหนังสือ ถ้าถามว่าหมดไหม ไม่หมด ไม่ใช่ทุก คำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ หมายความว่า ในยุคที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเนี่ย มีจำนวนเยอะกว่านี้ข้ออรรถข้อธรรมทั้งหลาย แต่เวลาทำสังคายนาแล้วเนี่ยไม่ได้นำมาทั้งหมด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับองค์ ที่ ร่วมกันทำสังคายนาซึ่งเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นจำนวนห้าร้อยรูป ใช้วิธีการที่ควรนำมาใช้ต่อยอด
อันนี้วนกี่รอบครับ
ในยุค
เดี๋ยวขอแวะดูเรือแป๊บนึง
ต่อต่อไปต่อต่อมาด้วยก็คือถามตอบ
เพราะว่ามันเป็นทางผ่าน
หลักการถามตอบเนี่ยเป็นหลักการที่ดีมาก บางทีบางครั้ง ในชีวิตตัวเราเองหรือแต่ละท่าน เรา ไม่สามารถที่จะตั้งคำถามกับชีวิตของเราเองได้ว่า เป็นเพราะอะไร ทำอะไรกับชีวิตนี้ เราไม่รู้ เราไม่เห็น เราไม่เห็นไม่ สุดท้ายแล้วเรามี เราไปสมมติว่า เรา เมื่อมีการสมมุติมันก็จะมีการ ยึดติด มีการเข้าใจผิด มีการเข้าข้างตนเอง มันจะมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น ในชีวิตในจิตใจของผู้ที่ ตั้งแต่อดีตมาตั้งแต่แรก มันก็จะเกิดขึ้นมาโดยที่ เราไม่รู้ พอเกิดขึ้นบ่อยครั้งเป็นประจำ ทุกวันนี้ เราก็พยายาม เราก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็น ทั้งๆที่ไม่จำเป็น ชีวิตของแต่ละท่าน ต้องบอกว่าเป็นชีวิตที่ เราได้รับโอกาส จากบุญจากกุศลที่เราเคยทำไว้ ในภพก่อนๆของท่านแล้ว เราดูได้จาก หลายๆท่าน เป็นมนุษย์ด้วยกัน แต่ว่ามีโอกาส ได้รับผลหรือวิบาก ที่ดี ไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน ได้รับผลที่ไม่ดีก็ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันถามว่าเป็นเพราะอะไร
ขอความร่วมมือว่าสักการะที่ผ่านถ่ายรูปหลังเส้นกั้นสีแดงนะคะพื้นที่ด้านในไว้สำหรับการเดินเวียนออกมาเท่านั้นนะคะ
ตอบว่าเป็นเพราะว่า ในอดีต เราทำไว้ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นพระบรมสารีริกธาตุ หรือพระเขี้ยวแก้ว ในโลกมนุษย์เราเนี่ยมีอยู่เพียงสองที่สองแห่งสองประเทศเท่านั้น ก็คือประเทศศรีลังกากับประเทศจีน อันนี้ในตำราท่านบอกไว้ ทั้งๆที่ทุกวันนี้ ประเทศที่มีประชาชนนับถือพระพุทธศาสนา แม้มีจำนวน ไม่มาก แต่ในแต่ละประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาก็มีประชาชนจำนวนไม่น้อย ที่นับถือ และการคือว่าเรื่องที่เรา ทีนี้เป็นเรื่องที่ เราเป็น แต่ก็ทำให้เราได้มี เป็น สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ ไปช่วยผู้คนบนประเทศศรีลังกา และประเทศจีนก็ตามแต่เราก็ได้รับผล ของบุญที่เราเคยทำไว้ เป็นครั้งที่สอง แต่สำหรับอาตมาภาพจะเป็นครั้งที่ ว่าในช่วง ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ อาตมาอยู่ที่ประเทศที่อยู่กรุงเทพ ก่อนหน้านั้นครั้งนี้ครั้งนั้นก็คือเคยมาเข้าสถานที่ เราประดิษฐานที่ ถ้ำจำลอง ในงานพระที่ ก็ได้มีโอกาสได้กราบไหว้ที่นั่น ปีนี้เราได้กราบไหว้ที่นี่ เป็นครั้งที่สอง แต่ อยู่ในช่วงของสอง และก็ที่สำคัญเนี่ย ตอนที่ทางรัฐบาลประเทศเมียนมาอัญเชิญไปประดิษฐานชั่วคราว ครั้งนี้ ที่ทางประเทศไทยเราได้อัญเชิญมาประดิษฐาน เป็นครั้งที่สองก็ใกล้กับวัดที่อาตมาอยู่คือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ เป็นความภูมิใจของชาวไทย ที่ได้มีบุญ ได้ทำบุญต่อยอดเพิ่มเติมให้แก่ชีวิตตนเองด้วยการ
ไหว้พระสักการะที่ฐานถ่ายรูปเชิญเส้นกั้นสีแดงด้านหลังนะคะ
เดินทางมา กราบไหว้นมัสการถวายความเคารพ
ขอความร่วมมือไม่หยุดยืนบริเวณด้านหน้านะคะ
พระบรมสารีริกธาตุคือพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้า ทุกครั้ง ที่อาตมาภาพและ ชาววัด ในขณะที่เราเดินทางมา เราระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า ผ่านที่พระพุทธเจ้า อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ และขณะเดียวกันเนี่ย เราไม่เคย สมมติว่า ไม่ได้มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วมา ประดิษฐานชั่วคราว ประดิษฐานที่ไหน ถ้าเรามีโอกาสไปยังสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นประเทศศรีลังกาหรือประเทศ จีน ของเราเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่เคย ดังนั้นโอกาสดีๆแบบนี้เราต้องประกอบเพียรบุญทำความ อีกทั้งถ้าสังเกตให้ดีๆอากาศก็แคบ ในการที่ทำให้เรา เรียกว่าได้ใจการกุศล สร้างกุศลให้เกิดขึ้น มีคนหนึ่งบอกว่า ถ้าผม อยู่วัดมหาธาตุหนึ่งชาติ ผมจะมาวัดใหม่ เป็นไปได้ แต่อาจจะเป็นไปไม่จริงก็แล้วแต่ เวลาอยู่ใกล้ๆกันก็เรียกว่าโอกาสเรามีเวลา โน่นถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ ไม่ใช่ว่าอาตมาอยู่วัดใหม่มาตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งปีไม่ได้เข้าวัดพระแก้วหนึ่งครั้ง อยู่ใกล้กับวัดพระแก้วมากที่สุด แต่หนึ่งปีหนึ่งครั้งไม่ได้เข้า บางทีเราก็ชะล่าใจ คนเราเนี่ยชราได้แต่อย่าชะล่าใจ ชรามันเป็นเรื่องปกติของสังขารร่างกายแต่ความชะล่าใจหรือความ ขาดสตินี้ไม่ควรให้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง เราจึงต้องใช้โอกาส ที่เราได้ ถือว่าเรามีบุญแล้ว เราจึงได้รับโอกาสที่จะ เข้ากราบนมัสการ พระบรมสารีริกธาตุ ก็ อีกทั้ง ถ้าท่านทั้งหลายสังเกตให้ดี ผู้ที่ มีแนวคิด ริเริ่มที่จะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วมาประดิษฐานชั่วคราว ที่ที่
กินตรงนี้ กิน
แต่ละครั้งแต่ละครั้งก็จะ แล้ว เราจะได้มีความ
จ้าอยู่ตรงไหนแล้ว
พระ
เออ อ๋อว่างใช่ไหม ควรเดินมาตรงดอกบัวด้านข้าง ควรผ่านหน้าพระเขี้ยวแก้วใช่ไหม ก็เดินมาทางซ้ายมือ พวกพี่อยู่ตรงวางดอกบัวน่ะ ฮะ จะออกแล้วเหรอ นี่ไงพี่พี่ยืนอยู่ตรงนี้พี่จะนั่งสมาธิกันสักห้าสิบนาที ก่อนออกเออเออเดินเดินมาตรง เหรอ มีต้นดอกบัวตรงนี้นะเห็นแล้วยัง
ซ้าย
เห็นแล้วใช่ไหม
พระ
มองไม่เห็น
ที่เราได้เห็น
อ๋อ มาทำข่าว
ความ
วันนี้มา
สิ่งของพระ ที่อยู่ใน ทำให้จิตใจเรา ที่อยู่ คุณของพระรัตนตรัย เป็นใจให้เป็น ให้จิตใจเป็น เป็นกุศล แม้ บาปเก่าที่เราเคยทำไว้ในอดีต กำลังจะจบแต่ด้วยความไม่เรา เราได้รับรู้ได้รับทราบเรื่องบาป ชีวิต ที่บอกว่า คือการต่อสู้ คือชีวิตที่ต้องต่อสู้ เพื่อให้บุญให้กุศลเกิด คุณครูในการคิดการพูดการกระทำของเรา ชีวิตต้องไม่ยอมให้บาปอกุศล กระหน่ำส่งผลให้เราต้อง เจอกับความทุกข์ เราไม่ใช่ฝ่ายเกิดมาเพื่อตั้งรับวิบากของอกุศล เราต้องตั้งใจใหม่คิดใหม่ ความจริงตั้งแต่ รู้เดียงสามาแล้วไม่ใช่เฉพาะปีใหม่ปีนี้เป็นต้นไปเท่านั้นที่เราจะต้อง คิดใหม่พูดใหม่ทำใหม่ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ แต่ที่ผ่านมาให้มันผ่านไป ปีใหม่ปีนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
น้องน้องครับ
เป็นต้นไปต่อจากนี้ไป
อันนี้มันเดินเข้าไปสนามได้เข้าได้เลยครับ เข้าได้ครับ
เราต้องคิดใหม่พูดใหม่ทำใหม่แต่สิ่งที่ดีๆ ที่แน่ๆมันจะเป็นประโยชน์แก่จิตใจของเรา และที่แน่ๆมันก็จะเป็นประโยชน์แก่ชีวิต ของเราเองและครอบครัวคนรอบข้าง อาจจะเป็นประโยชน์แก่สังคมประเทศชาติในวงกว้างก็เป็นได้ อย่างไรก็ตาม ก็ต้องเริ่มต้นจากเรา และถ้าทุกคนคิดเหมือนกันว่าความดี ต้องเริ่มต้นจากตัวเรา เมื่อคิดเหมือนกันคิดพร้อมกัน พูดเหมือนกันพูดพร้อมกันทำเหมือนกันทำพร้อมกัน ลองคิดดูซิว่า ความดีที่เราคิดพูดทำเหมือนกันพร้อมกัน จะเป็นความดีในวงกว้าง แก่สังคม โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันซึ่งจะเป็นประโยชน์เป็นสาระอย่างมหาศาล ดังนั้นในวันนี้ ที่ ทุกท่านได้มีโอกาสในการได้รับวิบากจากกุศลที่ตนเคยบำเพ็ญไว้ จึงได้มีโอกาสมาบำเพ็ญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ต้องบอกว่าเป็นครั้งยิ่งใหญ่ เพราะว่าไม่ใช่เป็นการบำเพ็ญกุศลทั่วไปมาบำเพ็ญกุศลในช่วง ในสถานที่ ในวันเวลาและโอกาสที่ทุกอย่างสัปปายะ พร้อม แปลว่าบุญเราไม่น้อยแต่อย่าลืมว่าอาจจะหมดเร็วก็ได้ เราจึงต้องเพิ่มบุญใหม่เอาไว้เสมอๆดังนั้นสำหรับ วันนี้ ที่อาตมาภาพ ได้มีโอกาสมาแสดงพระธรรมเทศนา ในวันที่เดินทางมาพร้อมคณะสงฆ์มาแทนผู้แทนจาก คณะสงฆ์วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ พระธรรมเทศนาที่อาตมาแสดงไปนั้นเป็นพระธรรมเทศนาเกี่ยวกับสิ่งที่ควรบูชาและเราได้บูชาสิ่งที่ควรบูชาคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในวันนี้ ชีวิตเราถือว่าเป็นชีวิตที่มีมงคลยิ่งแล้ว จึงขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน เป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากทุกโศกโรคภัยใดๆทั้งสิ้น สมปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ตั้งใจไว้ ได้รับอานิสงส์ผลบุญที่บำเพ็ญไว้ ด้วยตนเองนั้นๆโดยเร็วพลัน และเป็นผู้ที่มีโอกาสดีๆในการบำเพ็ญกุศลความดีให้แก่ชีวิตตนเอง และสังคมสืบไป โดยทั่วหน้ากันทุกๆท่านเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ ครับผมสำหรับการแสดงพระธรรมเทศนา โดยท่านพระเดชพระคุณพระมหาไพโรจน์ ญาณกุสโล เปรียญธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวง วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในลำดับถัดไปนะครับ ก็จะได้ขอเรียนเชิญท่านสุวรรณาหันษาจารุพันธ์นะครับ เลขานุการกลุ่มบ้านหน้าพระลาน หลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูง การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่ ยี่สิบแปด สถาบันพระปกเกล้าได้ถวายไทยธรรมเป็นลำดับต่อไปครับ